หงส์แดงยังมีหัวใจไฟแรงหรือเปล่า หลังแพ้3นัดติดต่อกันลิเวอร์พูลจะลุ้นแชมป์ได้อย่างไร และนี่คือจุดที่คนในสนามกีฬาหลายคนลืมไปว่าทีมที่แข็งแกร่งจริงๆไม่ได้ถูกวัดจากผลการแพ้แต่จากวิธีการที่พวกเขากลับมายืนขึ้นอีกครั้ง โดยวันลบสวัสดี เขียนเมื่อ 17 ตุลาคม 2025 22:48 น.อัปเดตล่าสุด 17 ตุลาคม 2025 22:48 น.ในเกมแดงเดือดที่เราคอยลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับท้าทายใหญ่ เมื่อพวกเขาเตรียมเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนี้แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้นคือฟอร์มที่ไม่สู้ดีของหงส์แดง ในอดีตใกล้เคียงที่ทำให้พวกเขาดูไม่ได้เป็นตัวเหนือคู่แข่งมากนัก ก่อนเกมนี้ลิเวอร์พูลได้แพ้ 3 นัดติดต่อกันและสิ่งที่กังวลยิ่งขึ้นคือ 2 นัดในนั้นเป็นการแพ้ในช่วงท้ายเกมทำให้ฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่น่าประทับใจเท่าที่ผ่านมาจนทำให้พวกเขาหล่นออกจากอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกมาอยู่อันดับ 2 ตาม หลังอาร์เซนอลแต้มเดียว แต่ที่น่าสนใจคือชล็อตผู้จัดการทีมยังคงมั่นใจในทีมของเขาว่าพวกเขายังมีจิตใจที่แข็งแกร่งและเตรียมตัวอย่างเต็มที่เหมือนทุกครั้งพร้อมกับพยายามจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกโดยเฉพาะการเสียประตูบ่อยครั้งซึ่งจนถึงตอนนี้พวกเขาเสียประตูไปแล้ว 9 ลูกในลีก ชล็อตกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่าสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับนักเตะระดับท็อปคือพวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่แตกต่างไปเลยตอนที่ชนะหรือแพ้พวกเขายังคงเตรียมตัวแบบเดียวกันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะกลับมาแต่ที่น่าสงสัยคือโลกภายนอกให้ความสำคัญกับผลการแข่งขันมากเราเองก็เช่นกันเราไม่ปฏิเสธ เรื่องนี้เราต้องทำให้ดีกว่านี้เรากำลังทำงานหนักในทุกวันเพื่อทำให้ช่องว่างระหว่างทีมของเรากับทีมอื่นที่เราต้องเผชิญหน้ากว้างออกไป นอกจากนี้ชล็อตยังพูดถึงอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าคนใหม่ ที่เพิ่งย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าถึงเวลาที่ต้องแสดงฝีเท้าที่แท้จริงให้ทุกคนเห็นได้แล้วหลังจากได้ฝึกซ้อมและลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมใหม่มาหลายนัดแล้ว พรีซีซั่นของเขาอิซัคจบลงแล้วเขาได้ลงเล่นไปบ้างแล้ว ดังนั้นเรามาดูกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าว่าเขาจะเป็นอย่างไรชล็อตกล่าว แต่คำถามที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมายืนขึ้นและยึดรักษาชัยชนะในเกมแดงเดือดครั้งนี้หรือไม่ หรือว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นในการลุ้นแชมป์ของฤดูกาลนี้คุณคิดยังไงบอกมาฟังกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย